บอลโลก สองพันยี่สิบหก เราจะได้สิทธิ์ในเอเชีย
ครับ ครับ
แปด ทีมครึ่งแปดทีมไม่ยากเว้ย
ไม่ยากเว้ย ไม่ยากเว้ย
แต่ไกลสุดที่เคยไปอ่ะ คือโหลสุดในสิบสองนะของเราอ่ะ
เออในสิบสองไงเนี่ยคือเราอยากให้มองตรรกะง่ายๆ ไอ้ตรงนั้นเออ
ว่าเราเคยไปถึงตรงนั้นหรือยังไงที่หนึ่งและที่สองคือแชมป์และรอง
ไป
อ่า
แชมป์กลุ่ม
เลย
ได้
เข้าไป
เอาไป
ไปบอลโลกเลย
นั่นแหละ
อ่า
ญี่ปุ่น
เกาหลี
เกาหลี
พอพูดเกาหลีก็เหลือโควต้าเดียวแล้วจีนอีกอะพูดตั้งแต่ตัดหัวกูตั้งแต่เกาหลีเข้าไปในแชมป์กลุ่มแล้วฟุตบอลโลกอะตอนพวกพี่เล่นอะคือถ้าเปิดหัวดีเนี่ยไปยาวๆ
เอาเอาเอาอ่า
อืม
ความมั่นใจจะมา
อ่า
แล้วแฟนบอลก็พร้อมแบบเฮละโล
ใช่
เออ
ต่อนะ
เต็มสนามแน่ๆ
แต่แต่แฟนบอลบอกว่าอย่าไปกวมนะ
เออ
กูไปไม่ได้
ลำบากตรง
เออวะ
ไปสิงคโปร์ดีกว่า
กวมเนี่ยแหละ
ไปสิงคโปร์ดีกว่า
ไปสิงคโปร์ดีกว่าง่ายกว่า
เออเราจะคุยกันถึงเรื่องของความเป็นไปได้ที่จะไปไอ้รอบสามรอบสี่รอบห้าไหมเนี่ย
อ่ะฟุตบอลโลกใช่ไหม
คือบอลบอล
อธิบายให้ทุกคนเห็นภาพสักหน่อยไหม
บอลโลกในคราวหน้ามันจะเป็นบอลโลกที่มีการปรับเปลี่ยนทีม
อเมริกา อืม
อืม
เพิ่มจำนวนทีมมากขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นการกลับไป reunion ที่อเมริกาในรอบตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่
อืม
อันนั้นคือปีแรกที่ผมดูบอลเลยนะพี่เก้า
ครับเก้า
เซน
สี่
สี่
เขาจะพาพิธีกรไป จัดรายการที่นู่นนี่เห็นผมได้ยินข่าวลือมาใช่ป่ะพี่เบียร์
นั่งเรือไป
ใช่ใช่ไหมฝากพี่เอด้วยนะฮะ
นั่ง นั่งเรือไปอเมริกา
ไปได้ไหมฮะพี่จุนว่างไหม
ไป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 เดี๋ยวพี่ติดไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ไป ไปรอไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อ่าคือปีนี้เราอ่าปีบอลโลก สองพันยี่สิบหก เราจะได้สิทธิ์ในเอเชีย
ครับ
ครับ
แปด ทีมครึ่ง
จากปกติคือสี่ทีมครึ่ง
อันนี้พอคนพูดโอ้ยแปดทีมพี่แปดทีมไม่ยากเว้ย
ไม่ยากเว้ย ไม่ยากเว้ย
แต่ไกลสุดที่เคยไปอ่ะ คือโหลสุดในสิบสองนะของเราอ่ะ
เออในสิบสองไงเนี่ยคือเราอยากให้มองตรรกะง่ายๆ ไอ้ตรงนั้น
ว่าเราเคยไปถึงตรงนั้นหรือยังไง
เออ คืออันเนี้ยอยากให้มองง่ายๆว่าอย่าเพิ่งหวังไปไกลว่ามันจะได้หรือมันจะยังไงให้เราอยากมองความจริงว่า สิบสอง ที่เราไปอ่ะ
ถูก
เราอยู่ตรงที่สิบเอ็ดสิบสอง
นั่นคือแปดปีที่แล้วด้วยนะ
อ่าใช่
แล้วก็เอาง่ายๆคือถ้าสมมติว่าในอดีตเราเคยไอ้รอบสิบสองทีมสุดท้ายเราเคยอยู่ในอันดับสักแปดเก้า
เออ
อันเนี้ยมันคือใกล้
ใช่
อันเนี้ยยังไม่เคยไปทีนี้อธิบาย
ใช่ อืม
อืม
รอบนี้ให้ทุกคนฟังหน่อยแล้วกันนะฮะจากปีที่ผ่านๆมาเนี่ยนะฮะเราเนี่ยเอาเข้ารอบสุดท้ายคือสิบสอง
ครับโอเค
อ่า สิบสอง ทีมสุดท้าย
ก็คือแบ่งเป็นหกกับหกถ้าใครจำ
เออ
อืม
ได้ตอนที่ยุคของโค้ชซิโก้
เออใช่
ครับ
แต่ปีนี้พอมันเพิ่ม ไอ้วิธีการเข้ามันก็เพิ่มเพราะฉะนั้นจะอธิบายว่าไอ้ความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนณเวลานี้เราเข้าสู่รอบ
อืม
second round คือรอบที่สอง
อืม รอบสอง
นะครับแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่มละสี่
อืม
ทีนี้ไอ้ที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยไอ้สิงคโปร์หรือกวมจีนเกาหลีใต้เนี่ยถ้าเราสามารถจบด้วยการเป็นแชมป์และรองแชมป์ของกลุ่มคือที่หนึ่งหรือที่สอง
อืม
อืม
ก็จะเข้าสู่รอบต่อไป
อืม
ซึ่งก็คือทั้งหมดเนี่ยจะเข้าไปสิบแปดทีม
สิบแปด ทีมคืออันนี้
อืม
นี่ซึ่งซึ่งที่
ที่เราเห็นนี่คือสิบแปดทีม
ต้องผ่านจีน
เรียง
เออ
ต้องผ่านเกาหลี
เออ
เพื่อเป็นหนึ่งในสิบแปด
เออ
อ่าใช่
ถูกไหมสั้น
ก็เอาง่ายๆ ยกไอ้รอบ ไอ้รอบ สิบสอง อ่ะ เป็นรอบสิบแปดเออ
เป็นรอบสิบแปด อ่าจากเมื่อก่อนไอ้สิบสองแบ่งเป็นหกกับหกอันนี้มันเปลี่ยนเป็นสิบแปด
เออ
ๆงั้น
ทีนี้สิบแปดจะถูกแบ่งเป็นแบบนี้เลยคือหก
หกหกหก
สามกลุ่ม
ครับ
เออ
อ่า third round เนี่ยหก สามกลุ่มนะฮะ ก็จะเจอกันอีก
ใช่
นี่กี่นัดอะห้าสองสิบ
อ่ะเย้าเยือนเท่ากับหนึ่งครั้งเอ้ยหนึ่งรอบหนึ่งเล่นห้าเกมแล้วก็เอาเวอีกห้าเกม
อ่า
โอ้โห
อืมสิบเกม
ก็เท่ากับสิบเกมในรอบนี้
สิบเกม
ในรอบแบ่งกลุ่มนี้ ที่หนึ่งและที่สองคือแชมป์และรอง
ไป
อ่า
แชมป์กลุ่ม
เลย
ได้
เข้าไป
เอาไป
ไปบอลโลกเลย
นั่นแหละ
อ่าเท่ากับว่า
แต่ไอ้หกทีมเนี้ยลองการลองคาดนะญี่ปุ่น
เกาหลี
เกาหลีซาอุ
ซาอุ
อิหร่าน
อิหร่าน
มันก็ใจร้ายอ่ะ
มันก็จะหมดแล้วอะ
แล้วเกาหลีอยู่สายเราอ่ะ
<laughs> เอาพี่ พี่เราพูดพี่คิดความเป็นจริงก่อน
อ๋อโอเคโอเคแม่งใจร้ายใหญ่
มีอุซเบย์อีก
อ่าอุซเบย์
อ่ะ
อ่าคือ
ซาอุ
ซีเรียอะไรเงี้ยอันนี้หกทีมแรกผ่านไปทีนี้ถามว่าถึงแม้เราจะไม่ได้ผ่านไปหนึ่งสองแต่ถ้าเราเป็นสามหรือสี่
อ่ะขยับขึ้นมา
อ่าสามสี่
อ่า
ได้ลุ้นไว้
สามหรือสี่ได้ไปต่ออ้าวทีนี้สามหรือสี่
อ่า อันนี้ออกไปนะเพราะนี่
อ่ะตก
อัน
หมดแล้ว
รอบไปเก็บบ้าน
นี้ตกแล้วตกแล้ว
เออ
อ่าทีนี้ไอ้สามสี่เนี่ยนะฮะมันจะไปต่อกันที่โฟร์ราวรอบที่สี่เป็นสามเอ่อเป็นสองกลุ่ม
เอา
อ่า
กลุ่มละสามทีม
มารวม มิกนะมิกอ่ะมิกเข้ามาอ่ะ
อ่าสอง
สองกลุ่ม
อ่ะแบ่งไปสองสองสาย
กลุ่ม
อ่
อ่า
สองสาย
า สองสายนี้เจอกันเย่าเยือนตุบตับตุบตับแชมป์กลุ่ม
เตะอีก สี่เกม
แต่อีกสี่เกม
อ่าสู่เหย้าเยือน
อืม
แชมป์กลุ่มได้ไปบอลโลก
เอาขึ้นไปเลยอ่ะขึ้น
แชมป์กลุ่มแชมป์กลุ่มของ
อ้าว
ไปเลยอ่ะ
อา
อ้าว
เป็น
แปดละ
แปดแล้ว
แล้ว
เหลือครึ่งหนึ่ง
ไอ้สี่ทีมที่เหลือนี้
ไอ้ที่โลจากสองกลุ่มเมื่อกี้ตกกลับบ้าน
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่านี่สอง
อ้าวกลับบ้านเหลือสอง
สองสองกับเหลืออันดับที่สอง
อ่าอันดับที่สองจากสองกลุ่มเมื่อกี้
สองของดีดีสุดของกลุ่มเมื่อกี้
เย่าเยือน
อ่ะ
อ่า
เพื่อให้ได้เป็นไอโควต้าบวกหนึ่ง
อ่าโควต้าบวกหนึ่งนี่โควต้าบวกหนึ่ง
ชนะปุ๊บอ่ะขึ้นมาเหลือครึ่งหนึ่ง
ไปเจอนู่นคอนคาเคฟอะไรพวกนู้น
คอนคาเคฟเหมือนเดิมอ่า
ก็เท่ากับว่ามี
แปดทีมครึ่ง
แปดทีมที่เข้าไป
คือเอาง่ายๆเตะเหมือนเดิมทุกอย่างเจอซอนคาเคฟเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเพิ่มจำนวนทีม
อันนี้ได้ลุ้นนะพี่จุดพูดเป็นเล่นไป
พอพูดเกาหลีก็เหลือโควต้าเดียวแล้วจีนอีกอะพูดตั้งแต่ตัดหัวกูตั้งแต่เกาหลีเข้าไปในแชมป์กลุ่มแล้ว
เอาเอาเอาพี่มัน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 ก็คือเรื่องจริงนะ
คือถ้าไปเจอทีมอื่นไม่ใช่เกาหลีหรือจีนอ่ะ มันก็เออนั่นแหละ
อ่า
คือคือเราจะไปบอกว่าเราจะชนะเกาหลีโอเค
ก็ได้ก็เคย
เราชนะ มันเกิดขึ้นได้
มันเกิดขึ้นได้
แต่ถ้าเรามองในสภาพเวลานี้
ครับ
ที่เขามี ซอนเฮงมินที่เขามีใครต่อใครที่ที่มันไประดับระดับยุโรปมาหมดแล้วพี่เราก็ต้อง
อืม อืม
อืม
มองว่า มันก็คือเรื่องจริงอ่ะ
แต่มันก็ต้องย้อนมาไออันเนี้ย
บทสุดท้ายอ่ะเกมที่ชี้ชะตาที่สุดคือเกมแรกที่เจอจีน
เนี่ยเกาหลีจีนอ่ะ อืม
ใช้คำนี้เลย
อืม
สั้น
ครับ
ถ้าเปิดถ้าเปิดหัวแล้ว
ๆชนะจีน ในบ้าน
ชนะจีนอ่ะคิดต่อได้เลย
อ่ามันจะไปอยู่ในในแปดไอในในในหกทีม
อ่า
ครับ
ของสามกลุ่มอ่ะ
ชนะจีนแล้วขอร้องนะอย่าอย่าไปแพ้สิงคโปร์หรือกวมนะกูละฮาแล้วบอกให้
แพ้กวมซะ
เอาอีกแล้ว เออว่ะ
เก่ง
ไม่หรอกไม่หรอกพี่เชื่อว่าถ้าเปิดหัวมาดีฟุตบอลโลกอ่ะตอนพวกพี่เล่นอ่ะคือถ้าเปิดหัวดีเนี่ยไปยาวๆ
มาตรฐานเราสูง อ่า
อืม
ความมั่นใจจะมา
อ่า
แล้วแฟนบอลก็พร้อมแบบเฮละโล
ใช่
เออ
ต่อนะ
เต็มสนามแน่ๆ
แต่แต่แฟนบอลบอกว่าอย่าไปกวมนะกูไปไม่ได้
เออ ลำบากตรง
เออวะ
ไปสิงคโปร์ดีกว่า
กวมเนี่ยแหละ
ไปสิงคโปร์ดีกว่า
ไปสิงคโปร์ดีกว่าง่ายกว่าเออ
เอออ่ะอันนี้ให้ทุกคนได้เห็นเส้นทาง
เข้าใจภาพ
เออ
ของฟุตบอลโลก
นู่นอ่ะอีก อีกสี่ปีอ่ะ
ใช่
<laughs> อีกสี่ปีพูดเหมือนไม่นานนะ
อ๋อ ไม่นานหรอก
ไม่นานนะแป๊บเดียวเองนะเออเราเราไม่รู้นะเพราะว่าก็เหมือนที่มาโน่ประกาศเอาไว้หลังจากจบบอลโลกเอ้ยหลังจากจบ
ใช่
จบจริงครับ
ไอ้คิงคัพไปนะเขาบอกว่า
ครับ
เอาโค้ชธงมาช่วยดิเจอจีน เอาไป
เออเออ
ให้ให้อยู่เขาอยู่ตรงนั้นก็ไปเถอะสงสารแก
โอเค
คือที่มาโน่บอกว่าเราอะไปบอลโลกได้นะแต่
ครับ
ได้
มันก็ต้องช่วยกัน
ใช่
เออมันต้องช่วยกัน
นี่คุณละอองดาวบอกอธิบายเข้าใจง่ายฝันต่อได้นี่ต้องขอบคุณกระดานโค้ชธงเลย
เออเอออันนี้แกก็ช่วยเราอยู่
ช่วยได้เยอะ นี่แกช่วยอย่างนี้แกช่วยให้เราเข้าใจง่ายอยู่โค้ช
อ่า
เออเรา
ธง
ใช่ใช่
อ่ะเราตรงไหนก็ได้ครับขอให้มันอยู่ในเนี้ยจะเป็นไอ้ครึ่งนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นไอ้แปดทีมเลยก็ได้
อ่าใช่
อืม
เออขอให้มันอยู่ตรงนี้ก่อน
นั่น
คือผมแค่รู้สึกว่าถ้าเราจะไปบอลโลกได้เหมือนที่พี่เฮงบอกอะถ้าเราถ้าเรายังไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายไม่ได้อะ
อ่า
ใช่
มึงอย่าหวังบอลโลก
ใช่
ใช่ถูกมันไล่ตามมาอย่างนั้นอยู่แล้ว
สำคัญมากนะ
คือไอ้ไอ้รอบเนี้ยที่เราคุยกันนะผมว่ามันมันหวังได้มากขึ้นมันไม่ใช่เพราะความพัฒนานะมันหวังได้มากขึ้นเพราะวิธีการและจำนวนตัวเลข
ใช่
จำนวนจำนวนขยับ
ที่มันมากขึ้น
ทีม
เอาจริงๆถ้ามันจบที่สี่ทีมครึ่งอะมันอย่าไปคิดอย่าไปฝันเลย
ก็เมื่อกี้เราพูดชื่อหมดแล้วอ่ะญี่ปุ่นเกาหลี
อ่า แล้วล่าสุดมันยังไปตบเยอรมันอยู่เลยอยากจะไปแย่งอะไรมาแล้ว
ซาอุ เยอรมันเปลี่ยนโค้ชเลยโอ้โห
โอ้โห ตายชีวิตอันนี้มีออสเตรเลียอีกนะอย่าลืมนะ
เออ
อ๋อลืมเมื่อกี้อีก
ไอเนี่ยไอหกทีมแรกเนี่ย
ไอ้นี่ก็มาทำไมไม่รู้
เอาอีกแล้ว
เกาหลีญี่ปุ่นออสเตรเลียซาอุรอบมันจะครบอยู่แล้ว
ออสเตรเลียเนี่ย เออ
ไปลุ้นรอบหลังแล้วกัน
ครับเพิ่มเป็นสิบหก
รอบหลังรอบหลัง